อันนี้อัน
เขียนโครงการสักก่อนแล้วอ่ะ
หลานสาวเอามาเฮือดอกครับ
มาแต่หยุดยา
จากอยุธยานะเนี่ย
เออการผู้กินลาบดิบมันก็เตี๋ยวเลยแล้วขันในแนวนี้
สองชั้นจ้ะ ชั้นแรกนึ่งค่ะ
แต่เบิ่งผักนี้มีผักหยังแหน่ครับ
เอาเอาน้ำแห้งๆจังนั้นอีกสักนิดนึง
โอจุครับ
เอามาย่างไฟอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อมันสุกเต็มร้อยเลยบาดนี้
จ้า
หอมก็หอมเปิดออกหอมข่าหุ้ยหลด
มองหน่อยอาจิกอาจอก โอ้ยหนาหางแห้งแม่เอ้ย
เฮ้ย
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
บ่มีเวียกอีหยังบ่ให้จักกัน
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมบ้านละลาบปะตอง
พ่อก็เว้ายากว่าไป
ว่าห้าพอไทบ้านมึง
ลูกสาวว่าพ่อมีอุ่นน้ำประเดกับน้องไว้คนสดๆจะลดเป็นเรื่องสนุกพอ
ว้าวย่างมั่นใจไหม วันนี้มาบอกว่าขอขอคิดทบทวนใหม่เอา
อืม แสดงว่าบ่แน่ใจว่าติครับ
พ่อน้อย
<laughs>
อ่ะ
เราสิการเดี๋ยวไปสร้างกบ
เดี๋ยวเตรียมกันเด้อ
โอเคครับ
เดี๋ยวเห็นฟ้าแลอำตามือหวดฝนละซ้ำมาอีกแล้ววะ
เราว่าเรามีโครงการลูกเราให้เขียน
นี่เด้ครับปลาตอง อันนี้อัน
เขียนโครงการสักก่อนแล้วอ่ะ
หลานสาวเอามาเฮือดอกครับ
มาแต่หยุดยา
จากอยุธยานะเนี่ย
เออว่าอันมองไอ้คอดเลี้ยงป่านะบอกคือว่าสนีเด้เนาะ
แมน แมน
โอ้ขอบใจหลายๆได้อหลานนะได้กินลาบปลาตองเมืองอยุธยาแล้วมื้อนี้
<laughs>
เดี๋ยวอุ่น
หลวงพ่อรวย
อุ่นน้ำปลาแดกกันเด้อพี่น้อง
แม่ซ้ายเห็นลายหนึ่งอยู่ร้านต้นแพ้
นะ เราอุ่นน้ำปลาแดกกันเด้อพี่น้องป่านนี้ นี่โอ้เต็มกระปุกคือเก่าเว้ยมดมีเปลี่ยนเลยปลาแดกกระปุกนี่
ปลาแดกแม่ปาง
รีฟิลรีฟิล
เอาแม่ซื้อมาไว้นั่นบ่ครับ ไว้ใน
ซื้อมาเทสเลยแล้วลูกสีบกบกลงไปแน่เราก็จัดไปตลาดนัด น้ำปลาแดกกันเด้อพี่น้อง ปลาขับของน้อยติดมาตัวนึงเนี่ย ต้มเฮานี่ โอ้ยมีโพดบ่ลูกบัดนี้ มีโพดแล้วเนาะหมดนี่แหละเพิ่มความโน่ความแซ่บเฮานี่
ฝนตกแรงไหม
เอา
โอ้แรงปั้มไม่อยู่เลยตาน้อยเอามือปั้มดูไม่อยู่เลยแรงแรงหนักนะ
บ้านเปาแรงไหมล่ะ
อยู่นาอยู่นาขี้เลนนี่หลังคาเกือบปลิว
แรงขนาดเลย อยู่นาขี้แลน
นี่ครับพ่อน้อยสิเป็นผู้โชว์ฝีมือครับผม
เดี๋ยวรอน้ำให้มันสีอุ่นจังหน่อยก็ได้พี่น้องปรุงลงมาใหม่สักแป๊บนึงก่อนเจอแล้วละเจอจะได้ผลแล้วนะ ปวดหายตรวจตรวจอยู่ คันเสือน้ำฮ้อนเลยกับมีปันเลยได้ครับ เพิ่นว่าเสือน้ำประเดอุ่นๆ
ฮะ
เอาเลยก็ลูก
ผักหอมเปรย์ใช้เก็บกระถางเลย
<laughs> ขั้นมีได้ก็มีเอาลูกมันใหญ่นำมีทัน
นี่ครับเครื่องปรุงเครื่องแต่ง
โอ้ได้เข้าโคใหม่ตัวเนี่ย
อีแม่จะเมื่อวาน
อ๋อแม่แม่ขวางบ้านครับพ่อครับ
โอ้ คือ
ทั้งตำทั้งปล่อย
คือสีอิ่มเถอะว่ามัน <laughs>
แม่ว่าอัน
เติมแจ่วลงไปก่อนพี่น้องดับแหลกสีเผ็ดๆจังหน่อยลาบปลามันแซ่บ หน่อยผลไม้หน่อยลูกอีกจังหน่อยก็
มื้อมื้อนี้ได้กินลาบปลาตองอยุธยา
นี่ เดี๋ยวรสจิบจับ ใส่ข้าวโคลงไปจังหน่อยพี่น้องเอาความหอม
เพิ่มความหอมคู่ความดี
แม่นลูก ผงชูรสลงไปบัดนี้
กระชับมิตร
ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
แม่เราคือหยังใส่หัวไปใส่ไฟ
เกลือครับ ใส่เกลือคือจั่งใส่ใจครับพี่น้องครับ
นี่
นิดนึงครับ นิดนึง
สีนักๆจังหน่อยอยู่ดอกเกลือ
ใส่หลายเค็ม
เสือลายเค็มลายแล้ว
<laughs> บ่ใส่ก็บ่นัวเด้ครับ เกลือนี่ครับ
ปิดไว้กันเด้อ
อันนี้เดี๋ยวพ่อน้อยปรุงรสปรุงหยังไว้ท่าก่อนครับ
คันเผยเชื้อลมไว้หึงเมื่อความหอมตัวพี่น้องต้องปิดไว้นำ แต่มันอบอวนในนี่แหละความหอมของมัน
บักพริกที่แม่ซื้อมากับบักพริกขั่วนี่มันต่างกันอยู่บ่ครับพ่อ อยู่พู้นเพิ่นก็ขั่วมาแหมครับ
ก็
เห็นใส่เว้าแล้วว่าครับ
บางเทื่อก็จะ ต่างเดียวจังหน่อยเดี๋ยวการโคมันเพื่อเนียนมีเนียนกว่าเดียวนะ
อ๋อ
<laughs> โยนระบบการโค
เรากำลังสิบอกว่าเมียเราเฮ็ดแซ่บ
<laughs> ประมาณนั้นละ ใจละละบาทนี่เอาสำนี่ละ นำลงไปคนกันเด้อพี่น้อง ปึ๊บเสือเทละน้อยซะก่อน เดี๋ยวพ่อแนวตั้งหม้อก็หลุมอยู่ไกล
อ๋อ พอครับ อือ หอมน้ำนัวปลาแดกแท้น้อครับ
ปึ๊บโอ้คือเหนียวแต่ว่า ปลาตองอยุธยานี่
ร้องเพลงอิหยังเกาะกราบหลวง
โอ้
บ่อน
พ่อรวย
สีคือเข้มข้นเข้มข้นนำอันนี้เด้เนาะลูกอันข้าวโคเฮานี่มัน
คนน้ำแจ่วบ่ครับพ่อ
แม่น
ครับ แจ่วแดงดีไหมครับ
โอ้ได้การแต่ว่าคนหอมบ่พี่น้องโอ้
นี่ครับคนหนึ่งขืนครับพี่น้องครับ
สีมันแตะก่อนเด้อพี่น้องมีให้ได้แตะ
คือไม่ลงเหรอ
ผักนึ่ง จะได้สุกพร้อมกัน
เติมน้ำจักหน่อยกันนะ
รอกินผักติ้วด้วยไม่ได้กินสักทีหรอก
สามปีข้างหน้า ไม่รู้เหมือนกัน
สองหมกก็พอหรอมะ สองหมกแขนแขน
แล้ว แล้วแต่เจ้าแล้วเถ่าเอ้ย คือเติมเฮาฟักเสือกับป่าเด้เนาะเอาเดี๋ยวพ่อหั่นให้ก็ได้กัน
ลืมใส่หัวข่าครับ
ลืมพี่น้องลืมได้แนวลืมจนได้
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ขาดบ่ได้ ผู้ใดมียาบำรุงความทรงจำมาให้พ่อแหน่เด้อจ้ะ
ฮะ นี่
เล่นไพ่ครับเล่นโดมิโนครับพ่อ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติดอกลืมเนาะ
ตั้งวงเลยเฮา
การลืมนี่ในร้อยคนพ่อก็ว่า
ผู้ใดสิแพ้สิชนะ ผู้ใดสิแพ้สิชนะวะ
คิดว่าละกายครึ่งในความลืม
ผู้ใดสิเป็นเจ้าผู้ใดสิเป็นหยัง
ก็อยู่บ้านพี่เป่า
ซับน้อยๆจังหน่อยก็ได้หมุนๆก่อนครับพี่น้องแต่ สุเธอนั่นคือฟักผสมกับปลาไว้เลย
ได้หรือยังรถ
แต่รอบนี้มีได้ฟักผสมครับเอามาซับเสีย
รถแมคโครคือว่าจะเอารถแมคโคร
แซ่บหลายเครื่องปรุง
เนี่ย
แน่
โอ้นี่ก็อิ่มแล้วค่ะ
โอ้ตื่มหันตื่มนี่เข้าไปได้หลายเองเลยพี่น้องลาบปลาตองปลาตองตัวเดียวได้ครับ
แต่อ้วนมากเลย
โอ้สีสันน่ากินเถอะวะ จังหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง
เติม
โอ้แห่งคน
ยังคนหนึ่งขึ้นมาดีครับพ่อ
เออแห่งคนแห่งขึ้น
แต่ว่านอกมันนี้เนาะ
ว้าย เติมสามเธอละ ขลุ่นขลุ่นไปแน่ปัดแคนเฮาแคนเฮาห่อหอย แม่นบ่สนเนาะ มาเอาผักหอมลงกันเด้อบาดนี่ ปาก
ใช่กระโดดเจ้าไปซื้อหมดแม่เนาะ
เอาเซอร์เหมือนก็ไปกินกา
อืม
เดี๋ยว
แต่ว่าลูกโดดนะใส่ไปเลย
เสื้อมัดอยู่ดอกรวยมันมีหลายก็ดอก
ห่วยลูกโดดก็ใส่หลายแต่เธอ
อ่อนๆ
เออเรากินแต่ผักหอมเหรอพี่น้อง
นี่ สองกำยังมีมัดอยู่กับปลาตองซูสีเดียวมื้อนี้ว้าได้การเลย
โครงการคนละครึ่ง
นี่
ปลาครึ่งหนึ่งผักครึ่ง
เสริมไปเลยพี่น้อง โอ้ แคนเสาเงาบาทนี่
พะเลอเป็นพะเลอพี่น้องเอ้ย
โอ้ยการผู้กินลาบดิบมันก็เจ๋วเลยแล้วขันในแนวนี้
เอาส่งให้ลุงสมจังหน่อยนะ
หึ ได้ตัวเถอะ โอ้ย
โอ้เราก็เอามาส่งให้เนาะ
อย่าให้เรา อย่าให้เรากินดิบไรเลย เราแล้วเป็นผู้เอาปลามาส่งก็ได้
ปรุงแล้วบ่เฒ่าปรุงไป
แม่ปากเราลืม
ฮะปรุงผงชูรสน้ำปลาแล้วบ่
เอาไปให้ลุงสมจังหน่อยนะหรอว่าที่แท้ลุงสมเพิ่นเป็นคนเอามาส่ง
หึ ปรุงผงชูรสน้ำปลาแล้วบ่
ครบเบิดละเท่าเอ้ย
มาเอามา
เดี๋ยวมันโทรก่อนนะมีทันได้โทรอยู่ใจเย็น
ได้แล้วจีครับพ่อครับ
ๆได้เลยได้ป่านนี้พี่น้องน่ากินบ่ครับพี่น้อง
ให้คนให้
แห่งคนแห่งขึ้น
คนหอดสามถุง
เอ้าบาดนี้เราเป็นหน้าที่ของแม่ปาง รับช่วงต่อ
มาเด้อพี่น้องเด่น เอาหมกง่ายขึ้นหมกหน่อยเฮา
เออเอาซ้ำนั้นล่ะเท่าพอดีมันยังสุกไวเด้
ปอปอแตะแปะบ่
แม่นคันมกใหญ่มันละนานสุก เดี๋ยวเฝ้าจะไปหาการกบได้จังหน่อย ฝนแห้งพี่น้องเอ้ย
เอาหน่อยๆซ้ำนี่บ่เฒ่า
นั้นแล้ว ลำลำแลมน่ารัก
เอาใส่น่ารักบ่ใส่
น่าอร่อย
โอ้เว้าคือเจ้าอ่อมแท้หันลิ้น อ่ะพี่น้อง อันใด
แม่ปางห่อเรียบร้อยแล้วเด้ครับ
เดี๋ยวแล้วเด้อพี่น้อง
ได้
ได้จักหมกละลูก
เอ่อ หนึ่งหมกสองหมกสามหมกสี่หมกห้าหมกหกหมกเจ็ดหมกครับผม
โอ้
เจ็ดหมก
เอาจอไอ้แจะดีงามเถอะพี่น้องมาไปกินเด้อใส่ไปเอาใส่ลูกห้องอะไรแม่เคยเนี่ยสิเหยียบเล่น แม่เคยเหยียบหลายเทื่อแล้ว ห้องหมอน โอ้หอมเด้
เกียร์หลังปลาตัวร้อน
มีมีสองมีสองชั้นจ้ะ ชั้นแรกนึ่งค่ะ
แต่เบิ่งผักนี้มีผักยังไงครับ
หน่อไม้ฝรั่งมะเขือค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
บ่บอกหลายยายห่าง
เอ้ยหนึ่งพร้อมกันเลยจ้ะ โอ้คือหมกน่ารักแท้แม่เอ้ย
เดี๋ยวต้องซ่อน
หมกละห้าบาทพอ
โอ้ย พอซื้อแล้วเนาะห้าบาท
อันซึ่งกะได้ลูกคนละจ้าอังสิได้ใส่อันใหม่
อ๋อใส่ก็ร้อยเอาไปเสียงแต่ใส่ก็ได้ใส่อันใหม่นะทุก
มันว่าเป็นตะลับมันแม่
อืมเป็นแม่ลูกอ่อนคนละจ้า
เกินบอกแม่เนาะลูก
พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับยามมื้อแลงอึมครึมครึมน้อยๆครับคันแม่นไปอยู่หม้องอื่นนี่คิดฮอดบ้านเด้ครับนี่
ยังเดียวนอนไหนเนาะ
นี่ครับเอ้ย เหลือใจหลายบรรยากาศมันมา แต่เอาซ่อนนะครับ
ตูด
อันนี้นี่เป็นหมกหม้อปลาหนองทรายเด้อครับพี่น้อง
ที่แรกบ่ขอดเกตบ่อีหยังเลยเด้อจ้ะ
<laughs> พ่อน้อยก็เลยมาขอดเกล็ดมาคั่วเกล็ดให้ครับ
เอ็ดแบบ อยากได้บรรยากาศเหมือนอยู่นานะ
โอ้ ได้ครับผมจัดไป
จังจัง
อื่นก็จะปิ้งแล้วเนาะ
เออบ่เป็นหยังดอก
อีหยังแม่
ปลา
โอ้ปลากับหมูนะเรื่องแบบทอด
มื้อเช้าปิ้งแต่ดึกแล้ว
ไส้เปิดหน้าต่างออกนะครับไส้บรรยากาศดีๆให้พ่อแม่พี่น้องส้มนะครับ
เขาบอกใส่เปิดก่อนเปิดแก๊สเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
หมายทอง
บรรยากาศดีมากครับแต่ว่าฝนตกมานี่เปียกหมดเลยครับนี่
ไม่ขี้โพใช่
ต้องหาแนวมาบังไว้ก่อนครับผม
โอ้
นานๆระวังครับ
อืมระวังได้ลูก
ในเยือนเลยครับคลาสสิกก็ครับผม ครัวในตำนานครับ อันนี้พี่น้องครับอยากให้เบิ้งครับ อันนี้เป็นแนวแพ็คหมูเลยครับนี่ ซื้อมาอย่างดีครับผมว่าถ้าในเห็ดขายอย่างเทียวอยู่ครับ เพราะว่าฝนตกไหมครับ มืดค่ำสิเว้าเลยครับผม
จังหวะเฮาก็ได้มีน้ำผักดอก
แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวแพ็คกับปุกแก้วครับผมเป็นแบบมาตรฐานเลยครับ
แม่น่ะสิร้องแพกหมูปลา
แกรถเดี๋ยวลูกก็รอ
นี่ เฮ็ดแบบมาตรฐานสากลครับแบบคือจังปลากับกระป๋องครับ
พ่อกระเป๋าสีดำใช่บ้างที่เทิงกองกระปุกอะ
นี่ครับ
เสียอย่างเดียวไม่
อืม
เอ้ยมันลักอายยิ้มดินี่
ใส่
ระวังรอด
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หมกปลาครับ
ยิ้มหน่อยครับ
สวัสดีครับ
หยอกร้านครับหยอก
เอ้ยดิ
ยิ้มเจ้า
ร้าน
เสื้อเสื้อหล่อเถอะวะ
กอง
สวัสดีครับก่อนลูก
อืม
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีคร
ครับครั
เขิน
บ
บ
เขิน
นี่เลิกครับนะ นี่เลิกครับนะอย่าเลิกครับนะ
นี่นี่นี่ครับครับก่อนลูกครับก่อนลูก
อย่าเลิกครับนะ
คร
ครับแล้วก็บายอัย่าเลิกบายนะ
บสวัสดีครับก่อนลูก
แล้วก็เยี่ยมก็ได้เยี่ยม
เยี่ยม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 
เยี่ยมอ่ะ
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
ไฟกล้องไงไม่ไม่ไฟนะไฟกล้องอ่ะ
เยี่ยม
เอาเอาเอา
เยี่ยม
ละอาย
เยี่ยมเยี่ยม
เขิน
อ่ะเยี่ยม
แล้วเขิน
เยี่ยมเยี่ยม
ไปไหน
บ่ล่ะไปเบิ่งโน้เสาอยู่หม่องใดลูกเว้าสู่นายฟัง
พี่น้องเอ้ยหอมครับ เปิดตรงนี้ไส้เปิดพวกอบปุ๊บ
อืม
เฮ้ย
เอาเอาน้ำแห้งๆจังเลยนะ อีกสักนิดนึง
โอจุครับ
จ้ะ
ปากกาไอตัวใหญ่วะครับ
ที่แล้วใช่ไหมหนูบ่ขอ
<laughs> โอ้สุกแล้วเด้ครับบัดนี้ครับหมกหม้อปลากาครับผมอาไส้
มันเป็นปากกาอย่างเดียวเลยจ้ะ
หมกหม้อปลาปลาหนำยั่ง
ที่ไอ้จำไปอันตึกแหมื้อนั้น
ปลาหนำยั่งปลาน้องกุดกุ้ง น้องกุดกวางครับพี่น้อง
ปิดแล้วเด้
พอแล่นแห้ง สุกแล้วบ่ครับพ่อครับ
พ่อคิดว่า หลักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะมั้ง บัดนี้เราเอามาย่าง ย่างมันเตาถ่านอีกรอบนึงเลยครับพี่น้อง
อ๋อ
ให้ปรุงลงกันเนาะ
ลองเปลี่ยนสี
แต่ว่าพักเสร็จโอเคแล้ว พอพักเนี้ยก่อน โอ้ แต่ว่าหอมห่วยเลย เดี๋ยวปรุงหม้อลงกันละย่างบานนี่ ตั้งไว้นี้ก่อน นี่ครับพี่น้องเข้ามาย่างไฟอีกครั้งหนึงครับเพื่อมันสุกเต็มร้อยเลยบาดนี้
ผักซ้ายสุกบ่ล่ะพ่อ
จะได้ความหอม
อ่ะเลิกก่อนลูก
ผักซ้ายสุกแล้วบ่
โอ้ยสุกเลยลูก
โอเคจ้า
หอมก็หอมเปิดออกหอมข่าหุ้ยหลด นี่เต็มเตาอ่ะเนี่ยบาดนี้เจ็ดหมกบ่
แม่นครับพ่อครับ
เออแม่นอีหลีว่ะ
อันนี้เราจะย่างโดนบ่นี่ครับพ่อ
ย่างจน ตองมันแฮมๆจังหน่อยมันยังเราได้ความหอมเด้
อืม ครับ
เอามาย่างไฟมันละหอมกว่าเฮานึ่งกินเลย นึ่งกินเลยก็แซ่บอยู่ครับแต่ถ้ามีมีได้ความหอมปานเลยครับเอาความหอมของเบอร์ตองจังหน่อย มันก็ละอบอวนเฮาไปโอ้หอมแซ่บพี่น้องถ้ามากินเด้อครับ ออกไปทางเปื่อยจังหน่อยพี่น้อง อืมฮ้อนเถอะนะ อืม แซ่บพี่น้อง
ได้การแล้วบ่ครับพ่อครับ
เพราะว่ามันได้การแล้วมันหอมนะไหม้แล้วก็มี ไปพี่น้องบาทนี่ มากินข้าวแลงเด้อนี่หมกปลาตอง หมกหนึ่งแล้วก็เอามาปิ้งอีกรอบนึง ฮะเอาผ้าเข้าลงมาเท่าบาทนี่
อ่าลุ้นนำกันนะครับพี่น้องครับป่านนี้
หมกหน่อยอาจิกอาจอก โอ้โหหนาหางแห้งแม่เอ้ย้
เฮ ย
ไอ้ตำก็อีพอเอาจากหมก
มกเดียว
คนละหมก
กับมกเดียวก็พอแล้ว
บุย เทใส่กันเนาะ
โอ้
เออ
เป็นตาแซ่บว่ะ
สองหมก
ไม่กลนจักหน่อยบ่รู้นี่ละมันยังหอม
น่ะ
แม่เอาจากหมกค่ะ
ว่ามันติดตองนำอยู่เด้บางอย่างพอเบิ่งตองกันนะ
เอาหมกนั้นซะก่อนเฮา น่ะ
ได้แก้วจังหน่อย
กินโลดเฒ่าวิตามิน
โอ้โห
แบบใด
ฮะเอาสั่น และ
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุภูสุคนครับมากินข้าวนำกัน
นี่โหกระเทียมตัวลูก
เราอยากเอานะ
ครับ
มาซิมเบิ่งกันเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
โอ้จำก็มีแต่แค้นคักพี่น้อง
จำบ่ได้เด้อเฒ่ามันเหนียว
เด้งดีครับ
อ่อนเด้อพ่อ
ลูโดดบ่นี่โอ้
ต้องบีดเอาครับพ่อ
ต้องเอาลูโดดนำมา
กรึบกรึบ จานใส่กะ
โอ้ข้าวอ่อนน้ำพร้อมครับ
ขาอ่อนพี่น้องโอ้แซ่บหอม
อีกคำหนึ่ง แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
หมกปลาก่อนเด้อบัดนี้
บอกบ่ได้แล้วพ่อใหญ่น้อย
จำแต่น้ำก่อนดอก
อืม
อืม
ปูไปปูมาเอาไข่เค็มออกไป
นัวดีป่ะครับพ่อ
แซ่บกระเทียมน้อยแม่ปัง
เราดูเถอะ
ป่ะผักตองบางลูกแซ่บ
หิวแล้วหิวแล้วบ่ไหวแล้ว
ไม่ไปเลิกก่อนนะคิงดองบ่
จ้ะ
ตอนเที่ยงกินข้าวกับหยังครับไซ
ใส่กินมาม่า
เอาเลยไซครับ เอาหยังก่อนครับ
ตำหมก
มาใช่
คำเขาหน่อยๆมัน
อย่าลืมลูกโดดเด้อลูก
กินกับขิงดองกันนะบัด
คำเขา คำเขาผู้หญิงครับอะเจาะ
พ่อใหญ่น้อยก็เอาอันช้อนจักเอา
เจ๊ อันไหนแซ่บวะครับ
มันเหนียวดีเลยนะมันดึงๆกันเลยนะ
อืม
<laughs>
เฮ้ย พี่ปลาเสริมใหญ่อยู่ลุ่มเป็นพดละงางอยู่นี่
อืม
ฮะ
พี่น้องจะแซ่บบ่
น้องคือหันหันเป็นตาย้านแท้ยาย
คือปลาขาวน้อยเด้อ
โอ้ยตัวใหญ่ดิ
เงอคำเหมือนใหญ่เลยใส่คำนี้
นะเอาเอาคนเดียวละ
กินตอนนี้จากแม่
อืมอิหยังก่อ อันขนุน
มาเด้อพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
จะอยู่ ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ มากินข้าวแรงเด้อครับ
มาเด้อมีตู่ครับ
จักจังไหมก่อนพี่น้องมันเหนียวคักว่ะ เอาลูกบัดนี้
แม่ตู่เลาดีคักแล้วไป
ตู่ไข่ขึ้นอยู่เลยครับ กินบักฮุ่ง
กินข้าวเหนียวได้แล้วบ่แม่ตู่น่ะ
กินข้าวเจ้าครับช่วงนี้ครับ
มันคิดฮอดต้มจืดว่ะ
นี่แต่แนวแซ่บๆ
แม่ตูแม่ตูบ่สำบายแต่ว่าแม่ตูมาเม้นบอกแม่ปางสู้ๆ
แม่ปางแฮ่งเป็นโรคหนักดอกพี่น้องเอ้ย หนักแอวหนักขา
พอแล้วเยอะเยอะ
กินยากปะมันเป็นแผลอยู่นิ้วโป้ง ยังมาเข้ากับคุยยังมันยาก
เอาสอนสอนละ
ช้อนจักซะก่อนลูก
ถือหอยมาลูก
ครับ
หอยบาด
เหนียวดีเนาะ
เอฟซีผู้มายามมื้อนี้ก็มาเด้อลูกเอ้ยอยู่บ้านเพิง เพิ่นมายามวังเพลง
ก็มันก็นม
มากินลาบปลาได้อมื้อนี้
เราบ่ทันได้ไป ไปเบิ่งฟาร์มหนูเลาอยู่
เพิ่นอยู่บ้านใกล้ใกล้กันจ้ะ เพิ่นเลยแวะมา
อืม คนละฝั่งยังเนาะ เลาะนาพ่อน้อยน่ะเนาะบ้านเรา
ห้ามไปกิโลเดียวห้ามมันบอก
อือ
ถ้าย่างห้างน้ำยังไปนี่ห่วยกิโลนึงนี่ละ พอไปนอนหน้ายามเพิ่นตำแจ่วไอ้กะเพรายังแมลงนี่ยินเสียงตำแจ่วเสยปกปกปก
มันก้องผ่านน้ำบ่
อืม ฮ้ายลูกยังได้ยินเนาะ อืมน่าเปิดไฟร้อนนั้น
แต่ใช้บ้านบ่อิ่มดอกห่อเดียว
อ้าว เอาให้แกะ
ต้มหัวข่าอ่อนโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
พี่น้องออกทงแซวๆแล้วเด้เฒ่า ฝนตกน่ะ
ไปหาการกบการเก็บแล้วมันฝนแห้ง
พ่อนี่มีจอเบิ่งเจ้าของพร้อม
หึบอก
หล่อบ่น่ะ
ว่ามันจะได้สังเกต
ลืมบ่ จะหันลิ้นเด้อเฒ่า
หมกหม้อปลากระแซ่บครับ แซ่บโนดีลูก
มื้อนี้เมนูปลา
น้ำโนเข้มข้น
เมนูปลากับผัก
กินผักหลายหลาย
จะได้แข็งแรง
นี่ละไปว่านแหกับลูกเคยก็ได้ พอดีได้มามกแรงกับได้ปลาเสริมถือมองถือหลังตืมปากกาแน่ ขิงดองก็แซ่บอยู่เนาะลูก
มันออกหวานๆนะ
แล้วพ่อมักกินขิง <chuckles>
ก็เห็นบ่ครับ
ซื้อมา
อืมจำมีแต่ดีตัวนี่มันเหนียว
บ่คือเราอุเอาเด้เฒ่า
กินคำใหญ่ใหญ่โลด มีอีก
บ่คือเรา อั่น หมกหม้อ อุหม้อเดะ บักเขือหยังเฒ่า
นี่มะเขือตัวแหลพี่น้อง แม่ปางว่ากินได้มีตัวแหลได้แล้ววะ
จีเลยแหล้ว
มันสิว่าจั่งซี้ติ
อืม มันก็คือมะเขือตอแหลแหม
ดอกกระล่นกวนนึง
ส่ำนี้เขาเจ้าให้กินส่ำนี้
บอก กันเท่ากว่านี้มีแซ่บบ่
อืม
คันแม่นมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิป ไปเอาเนื้อย่างมากินอีก
หื
คันแม่นมื้อนี้
เดี๋ยวเนื้อย่าง
มันฝนตกเนาะ
โอ้แซ่บดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับ
บรรยากาศบ่ไทย
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ปางครับกินข้าวแรงแรงนี่โอ้แซ่บสุดยอดขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เด้อพี่น้องทุกคนล่ะครับ
พร้อม
เมฆก็มาเด้อเมฆเอ้ยเข้าน้ำพอเด้อ
ทางพ้อมันสิชัดนะครับ ทาง
บ่
ครับ ตำแหน่งบ่เห็นปานใด